กลับมาอยู่กันต่อกับคู่แมนแฮนด์แซ่บ่แซ่บกันในช่วงนี้นะครับผมกับ
แฮแซ บที่นี่ ต้องครับ
2 คลิปที่เรานำมาฝากสำหรับคุณผู้ชมเป็นประจำกันในทุกวันเลยสำหรับในช่วงนี้คู่แมน Battle
เป็นประจำเลยนะครับคุณผู้ชมครับคู่แมน Battle ของเรานะครับสองคลิปที่นำมาฝากกันนะครับเรียกได้ว่าคัดสรรจากกันมาในทุกๆหนทุกแห่งเลยแล้วก็เป็นคลิปที่รับรองครับว่าคุณดูแล้วจะต้องร้องคำว่า
ครับ นะฮะ ครับ
อ๋อ หล่อจัง อ๋อ หล่อจริง อะจุย จุยจุย
เดี๋ยวก่อน <laughs> ไอ้3 อันเนี่ยไม่ได้น่าตื่นเต้นเลย <laughs> บ้าไงแกควรจะบอกว่าทุกคนจะต้องร้องว่าฮ่า อย่างนี้เลยอ้าปากค้างว่า ฮ่า
ดีนะ
ฮู
แปรงฟันมาแล้ว
<laughs>
คุณผู้ชมครับมาถึงคลิปแรกเลยนะครับแน่นอนครับต้องบอกกันก่อนเลยว่าคุณชื่นชอบคลิปไหนนะครับ
ครับ ว่าไง
K1 เบียร์นะครับ K2 พี่เต้นะครับทักทายกันมาผ่านทาง 464 2242 นั่นเองนะครับคลิปแรกครับเป็นคลิปของเบียร์นะครับใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของ การ scratch แผ่นนะครับ
สแคดแผ่น
scratch แผ่นนี่แหละนะครับ
ใครชื่นชอบสแคดแผ่นคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยสแคดแน่แน่
ภาษาที่ไหนนี่ถามจริงถามจริงที่แรกอะภาษาที่ไหน
ที่นี่แหละ
ที่นี่ คลิปแรกครับเป็นคลิปของเบียร์ไปชมครับ
ครับผม อุ้ยเบียร์
นี่คือการสคริปต์แผ่นเอ้ย
สแคด
scratch แผ่น เอ๊ะดูหน้าคือต้องสังเกตนะครับ
สังเกตยังไงฮะ
คือคนไม่ได้สังเกตฝาหม้อเลยนะครับอันนี้คือดีเจฝาหม้อนะครับ
ไม่คือตอนนี้ทุกคนกำลังงงเนี่ยเริ่มเห็นแล้วเพราะว่าพอดีว่ามีบาร์บังอยู่จริงๆแล้วน้องเนี่ยกำลังสแคตฝาหม้ออยู่
เริ่มเห็นฝาหม้อแล้ว ถูกต้องนะครับ
นะเป็นความสามารถเฉพาะตัว
เปิดเพลงไปด้วย แต่คิดว่าคนคงไม่ดูฝาหรอกนะครับ
ดูอะไรฮะดูฝาบ้านอย่างเงี้ยเหรอฮะหรืออะไรฮะให้ดูอะไรฮะ
ดูฝอยขัดหม้อบนผมน้องครับ
อ๋อเหรอฮะ เขาก็ adapt ดีนะครับเอาฝอยขัดหม้อไว้ที่หัว ว่าแล้วไงไม่ใช่
อ๋อนั้นผมเขาหยิกนะครับ
ผมเขา แน่ใจว่านั่นคือผม
จริงๆ จริงๆเลย
โอ้โหโอ้ยจะไปใจเย็นโอ้สุดยอดสุดยอดหัวเหอะกระเซิงกระเซิง
คือมันมากเลย มันเขาบอกว่าเป็นดีเจฝาหม้อนะแต่จริงๆฝาหม้อนี้ไม่ได้มีบทบาทเลยนะครับ
เอาไว้จับไงไว้จับไว้จับ
เหมือนเอาไว้จับเฉยๆนะครับและแต่เอวนี่โอ้โห
โอ้แต่เอวนี่ดีเอวดีมากเลยทีเดียวนะฮะ
มีเมื่อกี้ผ้าถุงหลุด
เหรอ
มีใส่ผ้าถุงด้วยมีม้วนผ้าถุงกลับไปด้วยนะครับ
มีม้วน ได้แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นดีเจฝาหม้อ
เจ๊ฝาหม้อ
นะครับผมอีกหนึ่งคลิปของตัวเต้ดีกว่าสำหรับ K2 ในวันนี้นะครับ
ครับ
เป็นความสนุกสนาน ของพี่ๆทหารกันหน่อยดีกว่าโฟกั้
โอ
สที่พี่ทหารหนึ่งท่านที่อยู่ในคลิปนี้ คืนความสุขสู่ประชาชน
เออ
<laughs> ชอบกัน
วันนี้พี่ทหารเหรอ
<laughs>
โอ้โห
ถือว่า
ร่างกายพี่กำยำครับ
คือ
ร่างกายพี่บึกบึนครับร่างกายพี่โอ้โห
<laughs> สุดยอดครับสุดยอดครับ ไม่หรอกด้วยเพลง
ด้วยเพลง
ด้วยสถานการณ์ต่างๆก็เลยต้องทำให้ดูอ่อนช้อยหน่อยหนึ่ง <laughs> พี่ๆทหารถือว่าเป็นการคืนความสุขนะ
ถูกต้องถึงความสุขมากๆเลย
ให้กับคนละแวกนั้นเลยนะคนละแวกนั้นก็มีความสุขกับพี่ๆเขานะ ชุดทหารไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องการเต้นนะครับ
มีความสุขให้คนรอบข้างแล้วแต่ว่า พี่เขาบอกว่ามีความสุข คืนความสุขให้กับตัวเองด้วยนะครับ ได้เวลาปลดปล่อยไงครับ เอาไปเอาเต็มที่เลย <laughs> โอเคเลยนะครับ
ลมพัดตึงกันเลยทีเดียว
สองคลิปนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับชื่นชอบคลิปไหนนะครับชื่นชอบคลิปของเบียร์รักเบียร์หลงเบียร์ปลื้มเบียร์ประทับใจเบียร์พอยัง
<laughs> ครับ อือฮึ อือฮึ อืม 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 อืม
แค่นี้
ถ้าเกิดรักขนาดนั้นแล้วก็ สงสัยคงต้องหาอะไรให้เบียร์กินแน่ๆเลยสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เบียร์จะได้กินในวันนี้และสิ่งที่เบียร์น่าสงสารเหลือเกินมันคืออะไรก็คือคนที่จะต้องแพ้ในวันนี้กันอย่างแน่นอนอย่าลืมครับ K1 หรือว่า K2 นะฮะส่งมาที่ 4642242 ซึ่งบทลงโทษของเราอยู่ที่มือเบียร์คิมหันเรียบร้อยแล้วครับ
ทีมงานนี่เขาว่างเนาะ
ว่างยังไงฮะ
เขาช่างไปหามาเนาะ วันวันหนึ่งทำงานบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องของการคัดสรร การ create อันนี้คือเรื่องการทำงานของเขานะคุณ
<laughs> อ๋อเหรอนี่
คุณว่าไม่ได้นะ
คือทำงานเหรอ
นี่คือการทำงานของเขา
เฮ้ยนี่มันกลิ่นเหมือนคั่วกลิ้งบ้านผมเลยนะเนี่ย
แต่ก่อนคั่วกลิ้งว่าคุณต้องใส่อะไรบ้างนะฮะคั่วกลิ้งมันคือมีใส่อะไรบ้างนะ
อะ มันก็แล้วมันจะมีผงคั่วกลิ้งสำเร็จรูปอะถ้าเกิดจะทำแล้วก็มันมีแบบที่เป็นโขกตำๆอะนะ
เหรอดีจังเลยอเนกประสงค์มาก
คุณผู้ชมครับอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะทองม้วน
ครับ ทองม้วนเหรอใช่เหรอ มันเป็น
<laughs> ทองม้วน
เบียร์นี่แกโบราณมากพูดเลยแกพูดเลยแกโบราณมาก
พอดีว่าไปนครมาเจอทองม้วนเต็มเลยนะครับ
<laughs>
คืออันนี้ก็คือทองม้วนฝรั่ง
ทองม้วนฝรั่งก็ได้โอเค
ถูกต้องนะครับเพราะว่าชื่อมันแบบออกฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับ
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด โอเคได้ครับ
เป็นทองม้วนฝรั่งครับซึ่งโรยด้วยผงคั่วกลิ้ง
ครับ คั่วกลิ้ง เยี่ยมมากเดี๋ยวถามก่อนไอ้ผงคั่วกลิ้งอ่ะรสชาติมันจะมาลักษณะแบบไหนนะ
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
ยังไงอีก
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว
อะไร
นิดนึง
มันเหมือนน้ำพริกอะไรเงี้ยเหรอ
มันเป็นประมาณนั้น
คล้ายๆกันอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
รสชาติมันก็จะประมาณนั้น
แล้วเราก็มาโรย
แล้วก็มาโรยนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอ
เท่านั้นไม่พอครับ
ใส่อีกครับมีอะไรอีกฮะ
ใส่น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยด้วยเดี๋ยวก่อนนะปกติน้ำมันหอยต้องทำตอนที่กับข้าวมันกำลังร้อนๆแล้วก็ต้องใส่
กำลังร้อนๆสุกๆแต่นี่คือน้ำมันหอยแบบสดๆครับ
อ๋อ เยี่ยมมากครับผม
น้ำมันหอยไม่พอครับ
ไม่พอใส่อะไรเข้าไปอีกฮะ
ตอนแรกไม่ได้ใส่อันนี้มานะ
เหรอ
ทีมงานบอกว่า
ไม่ยังไม่พอ
เบรกเมื่อกี้ไงไปใส่เพิ่ม
คือยังไม่สาแก่ใจ
ยังไม่สาแก่ใจคงจะสบายใจมาก
ดีครับผมขอบคุณที่ทำให้สบายใจ
ๆคงจะสบายใจเนาะ
ดีครับดีครับ
แล้วเราล่ะ
เสียใจ
<laughs> นี่เป็น
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดเหมือนเดิมเลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวใครจะได้รับประทานนะครับก็ติดตามกันให้ได้ในช่วงสุดท้ายของเรานะครับ
ครับผม ครับผม 4642242 นะครับโหวตมาตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปซึ่งตอนนี้ครับผม2งานเพลงมารอคุณผู้ชมกันละ
โอ้เพลงนี้ไม่ได้ยินนานแล้วนะครับไม่ได้ฟังนานแล้วแต่เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่โอ้โหแจ้งเกิดให้กับวงพัทลุงเลยนะครับแล้วก็ติดชาร์ตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับกับผลงานเพลงมหาลัยวัวชนครับ
ถูก จริง ครับผมและอีกหนึ่งเพลงโอ้เข้ากันดีมากเลยนะครับผมต่อด้วยอีกหนึ่งเพลงนี้เลยกับก้านตองทุ่งเงิน <laughs> ม่วนม่วนอีหลีตัวหรือเปล่าสำหรับงานเพลงนี้เกิดมาเมื่อ
คุณว่าไงนะเข้ากัน
เข้ากัน
มากเลย
ก็หลังจากที่คุณได้ฟังเพลงพัทลุงพลหัสเรียบร้อยแล้วมาเจอกับก้านตองได้เลย
โอ้ช่วงหน้ากลับมาครับ
ครับผม